รีวิวงานที่ตอนแรกไม่เคยคิดว่าตัวเองจะทำได้มาก่อนเลย แต่กลับกลายเป็นว่าได้ค้นพบเป้าหมายใหม่ๆในชีวิตค่ะ งานนั้นคืองานทำ personal branding ให้กับบุคคลต่างๆนะคะ ซึ่งตอนแรกอะคือเอมมี่รู้สึกว่าตัวเองอะไม่ใช่คนที่แบบ empathy คนอื่นเก่งขนาดนั้น ก็เลยเหมือนไม่ได้คิดว่าตัวเองจะทำได้นะคะ แต่ว่าก็ต้องขอบคุณพี่คนนึงก็คือพี่ก๊อตนะคะ ทุกคนอาจจะรู้จักกันในนามคุณพ่อของน้องกร Proxy หรือว่า CEO ของ Hey Coffee นะคะ พี่ก๊อตเนี่ยเขาอยากให้เอมมี่เนี่ยไปเป็น consult ด้าน personal branding ให้เขา เพราะว่าเขามี passion ทางเรื่องกอล์ฟเรื่องธุรกิจ แล้วก็เรื่องการเลี้ยงลูก แต่ปัญหาคือเขาไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง หรือเอมมี่ก็เหมือนทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาที่ช่วยขุดเรื่องราวเหล่านั้น แล้วก็ถ่ายทอดเรียบเรียงออกมาเป็นคอนเทนต์mass mass ที่หลายคนอาจจะเคยเห็นกันช่วงก่อนหน้านี้ หลังจากจบเคสพี่ก๊อตอะมันเลยทำให้เอมมี่เกิดความเชื่อมั่นในตัวเองขึ้นอีกเยอะเลยค่ะว่าจริง ๆ แล้วเราก็สามารถทำอะไรแบบนี้ได้เหมือนกันเนาะก็เลยมีโอกาสได้ดูแลเคส personal branding ให้กับเจ้าของแบรนด์ เจ้าของธุรกิจหลาย ๆ คนหรือว่า influencer ที่เราอาจจะเคยเห็นกันใน TikTok นะคะ คือมันไม่ใช่แค่ช่วยให้แต่ละคนได้ทำคอนเทนต์สำเร็จนะ แต่ว่ามันเป็นการช่วยให้แต่ละคนน่ะได้รู้จักตัวเองมากขึ้นในมุมที่เขาอะอาจจะไม่เคยรู้จักมาก่อน ซึ่งมันมีความหมายกับชีวิตของเอมมี่มากๆเพราะรู้สึกว่าเมื่อใดก็ตามที่เราไปทลายกำแพงเหล่านั้นออกมาได้อะเขาจะกลายเป็นคนใหม่แล้วก็ไม่มีวันกลับมาเป็นคนเดิม มันเลยทำให้เอมมี่รู้สึกว่ามีความสุขมากๆ มันมีคุณค่ามีความหมายกับการประกอบอาชีพนี้มากๆเลยค่ะ ในระหว่างทางที่ consult ให้คนอื่นๆ เราก็รู้จักตัวเองมากขึ้นเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายใหม่ๆ ที่เอมมี่อยากจะฝึกฝนทำตัวเองให้เก่งขึ้นในปีหน้าเช่นเดียวกันค่ะ ก็ถ้าใครสนใจมาลองพูดคุยปรึกษา หรือว่าอยากค้นหาตัวตนทำ personal branding ไปด้วยกัน ก็ทักไลน์มาพูดคุยสอบถามรายละเอียดกันเพิ่มเติมได้นะคะ